ทำความเร็วให้ดูนะฮะเป็นแอนิเมชันอ้าวใครอยากเห็นบ้างเป็นแอนิเมชันความเร็ว อ้าวเดี๋ยวให้ดูนะฮะความเร็ว อ่าโอเคครับ อันนี้เป็นโอกาสสุดท้ายสำหรับคนที่อยากขอของ นะครับ อ่าเดี๋ยวครูเชียร์จะทำตัววิ่งให้ดูหนึ่งตัวดีกว่า เอารถมากัน อ้าวรถมาแล้ว ไอตัวนี้ออกไป ไอตัวนี้ เอาสักยี่สิบก็แล้ว อ้าว ห้าสิบ อ้าวเด็กความเร็วเราจะ อ้าวมีถนนถนนไหมถนน ถนน เอาถนนมาดิ เราดูแล้ว อ้าวมาแล้วฮะรือ อ้าวรถมาแล้วรถอยู่ตรงนี้ รถจะวิ่งนะเด็ก อ้าว วิ่งเด็กใช้คำสั่งอะไรใครเคยเรียน
โม มันมันตกไปอ่ะ มองไม่เห็น โมชั่น
อ่าใช้อะไรฮะ
ไอ ไอสิ่งสมัย
อ้าวเด็กๆใช้คำสั่งอันนี้น่าจะดีสุด เออแต่ถ้าเกิด อยากอยากให้มัน อยากให้มันในนี่บ้างนะอะไรนะ เออ ไปบ้างช้าบ้างก็อาจจะใช้เชง x วิ่งตามแนวนอนเชงค่า x ค่าตามแนวนอนนะครับ
ว่า
อ้าว เดี๋ยวกูเชียร์จะ repeat ดีกว่า repeat สักกี่รอบดี อันนี้ความยาวของมันประมาณสี่เท่าไหร่วะ สี่ร้อยแปดสิบพิกเซล เด็กๆถ้าเคลื่อนทีละสิบ เคลื่อนทีละสิบต้องกี่ครั้งกว่าจะไปถึง อ้าวดูที่มันจะไปไหม อ่ะ ว้าวไปชนพอดี อ้าวโอเคเสร็จแล้วอยากให้มันกลับมาทำไงเนี่ย
เทกินไป
One age by
อยากให้มันกลับมาเลยทำไง
อุปกะ ใช้อันเนี้ยก็เป็น two age อะไรอะ
x ลบสองร้อยสี่สิบคือที่ตำแหน่งตรงนี้ดูดิได้ไหม อ้าวโทษทีตอนแรกต้องให้มันกลับมาที่เดิมก่อน
ไม่ที่มันก็มา
เดี๋ยวนะ
ต้องไป
อ้าวไหมไปแล้วก็กลับเห็นไหม ปั๊บเห็นไหม อันนี้คือความเร็วคงที่ เคลื่อนทีละสิบหน่วยคงที่เนี่ยอันเนี้ยคือความเร็วคงที่ อ้าวอยากให้มันไม่คงที่ทำไง เราก็เพิ่มค่า x ทุกครั้งที่มีการวนซ้ำนะครับอันนี้สอนเรื่องความเร็วใช้แอนิเมชัน อันนี้ความเร็วคงที่ใช่ไหม เคลื่อนทีละสิบ พอครูเชียร์สั่งให้มันมาที่ตรงนี้ แล้วครูเชียร์ก็ให้มันเคลื่อนทีละสิบไปกี่กี่ครั้ง
สิบแปด
สี่สิบแปดครั้ง มันจะไปจบตรงนี้พอดีครับพอไปจบที่ตรงนี้มันก็จะกลับมาที่ตรงนี้อีกรอบหนึ่ง อ่าอ่าคราวนี้ครูเชียร์จะให้มันเคลื่อนแบบพุ่งแบบรวดเร็วทำไง ครูเชียร์ก็เพิ่มความเร็วมันทุกการเคลื่อนที่แต่ละครั้ง change x by สิบ ครูเชียร์ก็จะไม่ change x by สิบแล้ว ก็อาจจะ change x by อะไรดี
ครูเชียร์ครับขอออกก่อนครับ
อ้าวเรา
สอง
อ้าวดูนะดูนะเดี๋ยวดูก่อนดูดูดูแป๊บนะฮะ ครูเชียร์จะเอาความเร็วเพิ่มมาสักตัว เป็นตัวความเร็วแล้วกันเอาเวตัว v แล้วกันเป็นความเร็วนะ อ่าเริ่มต้น ความเร็วที่เพิ่มขึ้นเป็นศูนย์ แล้วก็ ให้มันเพิ่มขึ้น นะครับ เพิ่มขึ้นทีละ เท่าไหร่ดิสิบ
สอง ศูนย์จุดหนึ่ง สิบมันไม่เยอะเลย เนี่ยสิบมันเยอะนะ
อ่า ตอนแรกมันจะเคลื่อนที่สิบเสร็จแล้วก็เป็นเท่าไหร่ ครั้งที่สองก็จะเป็นเท่าไหร่ยี่สิบ ครั้งที่สามก็จะเป็นสามสิบ ครั้งที่สี่ก็เป็นสี่สิบไปถึงเท่าไหร่ สี่ร้อยเท่าไหร่ อ่าดูนะว่ามันจะเร็วขนาดไหน โอ้โหเป็นไงฮะมองทันไหม
ไม่ทาน
โอ้ไม่ทันนะฮะ
ขับรถวิเชียร์เลย
โอ้ไม่ทันนะฮะอ่าเอางี้เอาเอาแค่เอาแค่เอาแค่แค่สิบเอาสิบก่อน มาดูนะ
เป้ามันจะ
โอ้ย โอ้เป็นไงฮะไหวไหมฮะ เอาไวเกินไวเกินเอาเอาสองทีละสอง โอ้ยอันนี้อันนี้สัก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 สี่สิบแปด เอาสักสักสักยี่สิบพอ วับนี่เห็นไหม อันนี้เขาเรียกความเร็วไม่คงที่ เริ่มต้นช้าแล้วก็ค่อยๆไปไว เอาทีละหนึ่งดีกว่าทีละหนึ่ง สี่สิบพอ วับเห็นไหม ค่อยๆช้าแล้วก็ปุ๊บเร่ง speed อ้าวนี่ให้ดูเรื่องความเร็วอ่าเดี๋ยวใคร ตอบครูเชียร์ได้บ้างว่า ถ้าอยากจะให้ความเร็วเพิ่มขึ้น นะครับมากกว่านี้ต้องเปลี่ยนตรงไหน ใครจะไปชี้ให้ดู นะฮะ นะครับ อ่าไหนครับชี้หน่อยดิ
เซเว่นบาร์
ไม่ใช่ ตรงนี้ไม่ใช่ไอ้นี่แค่วนซ้ำสี่สิบ อ้าวตรงชี้ให้เพื่อนดูตรงนี้เหรอฮะ อ่าถูกไหม
เกียร์บอก
ถูกไหมฮะ อ้าวถูกอยากให้มันเร็วขึ้นต้องไปเปลี่ยนตรงนี้อ่ะไม่เลื่อนไม่เชื่อดูสักสาม ดูนะครับ โอ้เป็นไงฮะ โอ้เป็นไงฮะ อ้าว ก็เพิ่ม v ไงเพิ่ม v ไง change x by v ก็เพิ่มระยะ ทุกครั้งที่มันวิ่งมันจะเพิ่ม ระยะต่อรอบเร็วขึ้นถูกไหม อ่าถ้าครูเชียร์เพิ่มเป็นสิบที่ดูมันจะเอ้ยคือสักสักห้ามันจะไวขนาดไหน ดูนะฮะโอ้ไวกว่าเดิมไหม โอ้ไวไวกว่าเดิมถ้าครูเชียร์เป็นแค่ศูนย์จุดสองเป็นไง เออ เอาสักร้อย เออ เห็นไหม นะฮะ
เชียร์น้องเกียร์
เออ เห็นไหมฮะ อ่าร้อยร้อยหนึ่งมันก็อย่างนี้ฮะ โอ้เป็นไง
อะไรอะ
โอ้เป็นไงฮะ มันจะไวแบบเรามองไม่ทัน <laughs> นะครับ
ขอหนึ่งพันหน่อยครับ
ห้าร้อยห้าร้อยมันก็แป๊บเดียวไปถึงเลยดิ โอ้แทบมองไม่เห็นเลย เห็นไหมฮะ อ่าอันนี้คือเรื่องความเร็ว สามารถเปลี่ยนโค้ดได้ นี่คือโค้ดเปลี่ยนความเร็วได้นะครับ